ติดต่อมาทีนึงแล้วล่ะแต่ว่า
ถ่ายรูปไอ้ดอมา เป็นพิตตี้ไปโอ๊ตอะอะไร
ตอนนั้น น้ายังไม่ได้รับตอบรับอะไรอย่างเป็นทางการ
ใช่ครับใช่ครับ
วันนี้มาเป็นทางการมากครับ
ไม่เอาหรอกสื่อคิดว่าจะให้ผม
ต้องขอบคุณน้ามากเลยที่ให้การต้อนรับ แล้วก็ให้โอกาส Stop Bike ได้มาพูดคุยในวันนี้
ยินดีครับ
น้าสิทธิ์พลังธรรมชาติ
ครับ
เอาอย่างนี้ก่อนครับนาครับ ชื่อว่าพลังธรรมชาตินี่ เป็นมาอย่างไงถึงได้มาใช้คำนี้ครับ
คือที่มาสมัยนั้นตั้งแต่สมัย RTV นะ
ครับ
ผมได้เอาท่อไปผ่าที่แถว ซอยไผ่สิงโตแถวตอกจันนะครับ
ครับ
ผมไปเจอสติกเกอร์อยู่แผ่นหนึ่ง
ครับ
เป็นท่อสูบพลังธรรมชาติ
ครับ
เขาจะให้ผมมา
ครับ
ผมก็มา คือชอบไอ้คำว่าพลังธรรมชาติเนี่ยมันมีความรู้สึกว่า อืม มันโดนใจผม
ครับ
ยุคนั้นประมาณผมประมาณสัก20ต้นๆนะที่ผมจำความได้
ครับ
ผมก็ชอบเอามาแปะปลายท่อมั่งอะไรมั่งเวลาไปผ่าท่อทีไรก็จะขอสติกเกอร์มาบอกขอเยอะๆหน่อย
ฮะ ครับ
แล้วก็เอามาตัด คือพลังธรรมชาติ
ครับ
มันจะเป็นคำว่าท่อสูบพลังธรรมชาติ
ฮะ
ผมก็ท่อสูบผมไม่เอา ผมก็มาตัดคำว่าพลังธรรมชาติ
พลังธรรมชาติ
แล้วก็มาแปะปลายท่อมั่งแปะตัวรถมั่งอะไรมั่ง ประมาณนั้นก็คือที่มาของพลังธรรมชาติ
ครับ
จนทุกวันนี้ครับ
ก็เลยกลายเป็นสิทธิ์ โมดิฟายพลังธรรมชาตินี่แหละทุกวันนี้นะครับโอ้นี่แหละ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
คือต้นทางของคำว่าพลังธรรมชาติ แต่ว่าก่อนใจเขามากที่สุด
ประมาณนั้นครับส่วนใหญ่แล้วผมให้เครดิตลูกค้าทุกคน
ครับ
ลูกค้าจะต่างอาชีพต่างอะไร เหมือนกันครับ
ทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นงานแก้หรือว่างานที่ต้อง ทำรถขึ้นใหม่ นะทำให้ลูกค้าทุกแบบจะยกเครื่องมาก็ได้ หรือว่าจะให้ปั้นทั้งคันเลยก็ได้ใช่ไหมครับ
ได้หมดครับ ได้หมดเลยอยู่ที่ลูกค้าระบุมา
ครับ
ลูกค้าต้องการแบบไหนเราพยายามจอยกับลูกค้าให้กันชัดเจนว่าการคุยเนี่ยผมสามารถที่จะรู้แล้วว่าลูกค้าต้องการแบบไหน
อ่า
เพราะฉะนั้นเราต้องทำให้ลูกค้าแบบ
ครับ
ถูกใจด้วย
ในรถสายคาวาสองจังหวะอย่างเงี้ย จุดไหนที่มันเป็นจุดที่ ต้องทำให้มันเหนียวมากที่สุด ตรงไหนคือที่มันเป็นจุดบกพร่องของตัวรถมากที่สุด
คือพวกเนี้ย ถามว่า มันมีความบกพร่องตรงไหนไม่มีครับ
ครับ
อยู่ที่เราปรับ น้ำมัน
อืม
เครื่องยนต์สมบูรณ์ แล้วยิ่งตอนนี้รถเอามาบูรณะใหม่
ครับ
จุดสำคัญเลยคือถังน้ำมันครับ
น้ำมัน
ถ้าเกิดมันเป็นสนิม น้ำมันเดินไม่สะดวกมันก็ทำให้รถ แผ่วได้
ดีขึ้น ฮะ
แผ่วได้ดับได้
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น ถังน้ำมันสำคัญครับ
อืม
ยุคนี้นะ
ครับ
ไม่ใช่ว่ายุคสมัย ที่บริษัทเขายังนำมาขายได้
ฮะ
เพราะว่าตอนนี้เราต้องคำนึงถึง จุดใหญ่ก็คือถังน้ำมัน
น้ำมัน
แล้วก็เครื่องยนต์
ครับ
นะครับ
พูดถึงความเป็น พลังธรรมชาติเนี่ยในตัวเครื่องยนต์ นอกจากที่จะเป็นลูกเดิมแล้วในส่วนอื่นๆของตัวเครื่องยนต์ น้ามีการเพิ่มเติมหรืออะไรยังไงบ้างไหมครับ
ก็มีครับมีอาจจะทำเสื้อนิดหน่อยเอาแบบตอบสนองได้
ฮะ
ตามใจเรา
ครับ
ก็ไม่มีอะไรมากครับ
ก็คือขี่ให้มันสนุกมากขึ้นนี่แหละนะครับ
ใช่ครับมันแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเดิม standard มันจะขี่แตกต่างกับที่เรา modify เข้าไปนิดหน่อย
นิดหน่อย
ใช่ครับ
แต่ว่าที่สำคัญก็คือเน้นความเหนียวของเครื่องยนต์
ต้อง ไปกลับตลอดรอดฟัง
<laughs> ไปกับเราแล้วฟัง
ใช่ครับ
รถพวกนี้ความเร็วแน่นอน มี200เกือบ 200ก็มี
คือ เกียร์5นี่หลุด200แน่นอนครับ
ครับ
เกียร์5นี่หลุด200ทุกคันครับ เวลาเราได้บูรณะไปแล้วเนี่ย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นท่อเดิมเนี่ยอย่างเงี้ยก็ท่อเดิมครับ
เอาเลย ฮะ
อย่างเงี้ยก็ท่อเดิมก็คันนี้ก็ออกไปหลายทริปแล้วครับ คันนี้ก็
ก็ยังมันก็ยัง
ใช้ได้อยู่ครับ
เต็มที่กลับมาก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง
ก็น้ำมันเครื่องเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะพวกเนี้ยไม่ค่อยจำเป็นเหมือนสี่จังหวะ
ครับ
พวกเนี้ย 2-3 เดือนถ่ายครั้งก็ยังได้
อืม
มันจะไม่เหมือน สี่จังหวะ
สี่จังหวะ
สี่จังหวะเราต้องดูแลบ่อยๆใช่ครับต้องถ่ายบ่อยๆครับ
แค่กลับมาก็ต้องเปลี่ยนละน้ำมันเครื่อง ครับแต่ถ้าอย่างเงี้ยเขามันก็ยัง เหนียวอยู่อึดอยู่
ครับอันนี้จอดไว้ฝุ่นเลยครับ
อันนี้รถน้าเขาเองด้วย
<laughs> ฝุ่นเลยครับ ก็ มาก่อนเลยครับเรียนครับมาอีกสองครับ
ครับก็เดี๋ยว ใน EP นี้ก็คงจะประมาณนี้เดี๋ยว EP หน้า
ครับผม ครับผม
ผมจะพาเพื่อนๆไปดูรถแต่ละคันของ ในซุ้มของ
ครับ
สิทธิ์ Modify
ได้เลยยินดีครับ
วัดนาคีว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ
ยินดีให้ความแนะนำครับ
เดี๋ยวผมจะขึ้นหน้าเฟซไว้ให้น้าด้วยแล้วก็อาจจะมีเบอร์โทรติดต่อไว้ให้เผื่อใครที่ดูแล้วสนใจก็
ยินดีครับ ครับผม
ติดต่อกันเข้ามานะครับโอเคในคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับนักสิทธิ์ครับสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
เอ๊ะไม่คุย เดี๋ยวพักก่อน
ครับพี่มาก่อนครับนะครับ
ส่วนคลิปวิดีโอเต็มนะครับ ให้รอชมทางช่อง Stop Bike Channel ครับ และฝากกดติดตามด้วยนะครับ